สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาร้านอาหารญี่ปุ่น จะมาทานอาหารญี่ปุ่นแบบ Omakase นะคะ เพื่อนๆเคยทานกันไหมคะแบบนี้ Omakase ก็คือการที่เชฟจะทำอาหารให้เรา อาหารที่เชฟจะทำให้เรา ก็แล้วแต่เชฟเลยว่าวันนี้เชฟจะทานทำอะไรให้พวกเราทาน เราจะไปกันกี่คน ก็แล้วแต่เชฟก็จะยืนอยู่ข้างหน้าเรา แล้วก็พิถีพิถันทำอาหารที่น่ารับประทานให้เราทุกคนทานกันทีละคำทีละคำนะคะ วันนี้เรามากันที่สวนเซนค่ะ ชื่อร้านว่าสวนเซน พาเพื่อนๆมาทานอาหารในแนวนี้กันนะคะ เรามีหลายคอร์สค่ะที่สวนเซนนี้มีอาหารหลายคอร์สมาก ไม่ต่ำกว่าสี่คอร์ส แล้วก็มีคอร์สเด็กด้วยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อ เราก็จะมีเมนูปลาเมนูกุ้ง มีเมนูไข่เม่นด้วยนะคะ ตับห่าน และอะไรอะไรอีกหลายอย่าง เชฟจะสร้างสรรค์ปรุงแต่ง ความอร่อยความสวยงาม ให้กับแขกที่เข้ามารับประทานนะคะ วันนี้เราสบายๆต้อนรับเพื่อนสมัยอนุบาล เรามาทานอาหารแนวที่เพื่อนๆไม่เคยทานกันค่ะ อาหารญี่ปุ่น ใครๆก็เคยทานนะคะ จะเป็นปลาดิบ จะเป็นอะไรอะไร ใครๆก็เคยทาน แต่อาหารญี่ปุ่นสไตล์ที่เราทานกันวันนี้ เพื่อนๆบางท่านอาจจะยังไม่เคยทาน เราก็ยังสงสัยงงว่าทำกันยังไงนะคะ ทานกันยังไง เมนูที่เราทานนี้จะมี สิบสี่ คำค่ะ แล้วก็จะมีเนื้ออยู่หนึ่งคำ ซึ่งถ้าใครไม่ทานเนื้อ ก็จะเปลี่ยนเป็น แนวอื่น เป็นส่วนอื่น ที่จะเป็นปลาหรือเป็นกุ้ง หรือเป็นปู หรืออะไรก็แล้วแต่เชฟ เรามาทานอาหารที่นี่ก็คือ เชฟจะเป็นคน สร้างสรรค์ ปรุงแต่งรสชาติที่อร่อยอร่อย อันนี้เป็น ปูนะคะ ให้พวกเรารับประทาน แล้วก็ เชฟก็ จะสร้างสรรค์ความสวยงามความอร่อย เสิร์ฟให้เรา กันทีละคำทีละคำนะคะ อันนี้เราจะทานด้วยมือนะคะ เชฟจะฉีดผงทองเปลวทองแท้ ให้กับที่ อาหารและก็ที่มือเรา แล้วเราก็งอแขงอแขนเข้ามา งอข้อมือเข้ามา เราก็ทานกันแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆเคยทานอาหารวิธีนี้กันบ้างไหมคะ เห็นไหมคะ เปลวทองแท้ มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์กับร่างกาย คนอย่าเข้าใจผิดว่าจะอันตรายไม่ใช่ค่ะ ทานเลย ทานเลย เพื่อนรู้สึกอายนะคะ ทาน <laughs> คำใหญ่ ใส่ปาก ไม่สะดวกค่ะ หรือว่าอาย แต่เสร็จแล้วก็บอกว่าอร่อยมาก เชฟจะปรุงแต่งสร้างสรรค์และแนะนำ วัตถุดิบ วัตถุดิบที่เอามาทำอาหารให้พวกเราเราทาน เราก็แนะนำวิธีการ ทานด้วยนะคะ โอมาคาเสะค่ะ ทานอาหารญี่ปุ่นแนวนี้เรียกว่าโอมาคาเสะนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่ที่อยู่แถวนนทบุรีหรืออยู่ที่อื่น ผ่านแวะมา แถวนนทบุรีหรือตั้งใจ อยากจะมาที่ สวนเซนของเรา เชิญได้เลยนะคะ อาหารไม่ว่าจะเป็นปลาหรือไข่เม่น หรือตับห่านหรือปลาหลายๆชนิดนะคะ เราสั่งตรงค่ะ เป็น เป็น ของที่อยู่ในเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ไม่ใช่ เหมือนร้านอาหารทั่วๆไป ร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วๆไปนะคะ มีหลานสาวมาด้วย มีเมนูเด็กด้วยนะคะ เมนูเด็กก็จะมีเก้าเมนูค่ะ เมนูผู้ใหญ่ที่เราทานกันวันนี้ เมนู นี้จะมีสิบสี่คำค่ะ เราจะมีทั้งหมดสี่เมนูนะคะ แต่ละเมนูจะแตกต่างกันไปค่ะ ความแปลก ความอร่อย ความสด จากเชฟของเราที่พิถีพิถัน ปรุงแต่ง สร้างสรรค์ความอร่อยความสวยงาม ให้กับพวกเรา ที่จะเข้ามา รับประทาน อาหาร แนวนี้ เมนูของหวานค่ะ ทุกคอร์สเราจะตบท้ายให้ด้วยเมนูของหวาน ที่แตกต่างกันแต่ละวัน แล้วแต่เชฟจะสร้างสรรค์ อะไรให้ ทานอิ่มแล้วก็เดินออกมา ชม บริเวณรอบๆร้าน เราก็จะจัดสวนไว้ ในสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆค่ะ ที่มาอุดหนุน แล้วก็คงกลับมาใหม่อีกนะคะ สวนเซน Omakase อยู่นนทบุรี สนามบินน้ำ ซอย สี่สิบแปด นะคะ